Country is Thailand, the land of smiles. Our great king, peaceful places, graceful cultures that we love. Fly a kite, Thai boxing, hide and seek.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูอภินันท์ก็ นำหนังสือ Say Hello 5 นะครับ ซึ่งเป็นตำราเรียนวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ มาสอนให้กับนักเรียน ในส่วนของ Student Book นะครับ ในส่วนที่เป็นตำราเรียน สลับกันนะครับ ระหว่าง ช่วง นำแบบฝึกหัดนะครับ Workbook กับ Student Book นะครับ สลับกัน มาสอนนะครับ วันนี้เรียน Student Book ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาแบบฝึกหัดมาเฉลยกันใน คลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้คุณครูสอนมาถึงหน้าที่ 63 แล้วไม่ทราบว่านักเรียนที่ เรียนอยู่ตามโรงเรียนต่างๆนะครับ ทั่วประเทศตอนนี้เรียนถึงหน้าไหนแล้วก็ เขียนใต้ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาใต้คลิปคุณครูมาบ้างนะครับนะ ว่าเรียนกันถึงหน้าไหนกันแล้วนะครับ วันนี้ไม่เสียเวลาเข้าในหน้าที่ 63 กันเลยครับผม หน้า 63 นี้นะครับเป็นเพลงนะครับเป็นเพลง Listen and sing along นะครับ ก็คือฟังและร้องตามนะครับ sing along แปลว่าร้องตามนะครับ ชื่อเพลงว่า My Beloved Country แปลเป็นไทยว่าประเทศ อันเป็นที่รักของฉันนะครับ ประเทศเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยคุณครูพิมพ์เลยไปใส่ประเทศไทยไปด้วย นะครับ country นะครับ ประเทศเฉยๆ beloved เป็นที่รัก my ของฉัน tune นะครับ คือทำนองเพลงทำนองเพลง Clementine นะครับนะ มาจากทำนองของเพลงนี้ เดี๋ยวเราไปฟังทำนองเพลงกันเลยนะครับ แล้วกลับมาฟังการแปลนะครับ จากคุณครูนะครับผม ลองฟังเสียงเลยครับ
CD Script 27 for Students Book. Activity 6. Listen and sing along.
My beloved country.
Oh my country, beloved country, is Thailand, the land of smiles. Our great king, peaceful places, graceful cultures that we love. Fly a kite, Thai boxing, hide and seek, tug of war, the Grand Palace, floating markets, ancient cities that we love. Oh my country, beloved country, is Thailand, the land of smiles.
Here's Thailand, here's my country, my beloved country is Thailand.
โอเคครับ เที่ยวเดียวจบครับไม่มีท่อนฮุกนะครับนะ My beloved country นะครับก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับนะเพราะว่าหนังสือตำราเรียนนี้ได้ส่งมาให้เรียนในประเทศไทยนะครับ ก็เลย My beloved country ก็คือประเทศไทยนะครับ Oh my country นะครับ beloved country is Thailand นะครับ Oh ก็เป็นคำอุทานนะครับนะ My country ก็คือประเทศของฉัน Beloved country เป็นประเทศที่น่ารักนะครับนะ หรือว่าประเทศอันเป็นที่รักนะครับ ประเทศ beloved หรือว่าอันเป็นที่รักนะครับ เป็นคำ adjective ขยายคำนามอีกทีหนึ่ง is นะครับ คือนะครับ แปลว่าคือ Thailand ก็ประเทศไทย The Land of Smile นะครับ นี่คือโลโก้ของเมืองไทยนะครับนะนักเรียนป.5 นะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยิน หรือบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ เมืองไทยนะครับ ฝรั่งจะให้ฉายาว่า The Land of Smile ก็คือยิ้มสยามนะครับ หรือดินแดนแห่งรอยยิ้มนะครับ Land นะครับ แปลว่าพื้นดินนะครับนะ แปลว่าพื้นดิน แต่เราอย่าแปลว่าพื้นดินแห่งรอยยิ้มนะครับ ต้องแปลว่าดินแดนนะครับ แห่งรอยยิ้ม หรือยิ้มสยามนั่นเองนะครับ Our Great King นะครับ เรามีอะไรบ้างนะครับที่โดดเด่นของประเทศไทยก็คือ เรามีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ Our Great King นะครับ Our Great King แล้วอะไรต่อครับ Peaceful places Peaceful places ก็คือเป็นดินแดนแห่งความสงบนะครับ Peaceful แปลว่าเต็มไปด้วยความสงบนะครับ Places นะครับ ก็สถานที่ และเป็นอะไรครับ Graceful culture that we love นะครับ Graceful culture culture ก็คือประเพณีวัฒนธรรมนะครับ graceful ก็คืองดงามนะครับนะ งดงาม graceful นะครับ ประเพณีที่งดงามนะครับ that ซึ่งนะครับ we love ซึ่งพวกเราก็รักในวัฒนธรรมประเพณีของไทยเหล่านั้นนะครับ that we love แล้วยังมีอะไรต่อครับที่เป็นเอกลักษณ์ไทยๆก็คือ play a kite play a kite หมายถึงการเล่นว่าวนะครับนะ เวลาฤดูลมแรงนะครับที่สนามหลวงเขาจะจัดการแข่งขันว่าวนะครับนะ เผลอๆแข่งนานาชาติด้วยนะครับนะไม่ใช่เฉพาะว่าวไทยเฉยๆแล้วก็ที่โด่งดังมาตลอดนั่นก็คือไทย boxing นะครับมวยไทย นะ แล้วก็นะครับที่นักเรียนไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือ hide and seek นะครับ นักเรียนรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร hide and seek hide แปลว่าซ่อนนะครับ seek แปลว่าหา เพราะฉะนั้น hide and seek ก็คือการเล่นซ่อนหานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ไทยๆ และมีอะไรครับมี tug of war นะครับ tug of war ตัวนี้นะครับแปลว่าชักเขยอนะครับ ชักเขยอ นะครับ tug of war นอกนั้นก็มีสถานที่นะครับที่เป็น สถานที่ดังๆของเมืองไทยก็อันดับแรกคือ The Grand Palace The Grand Palace ก็คือพระบรมมหาราชวังนะครับนะ แล้วอะไรอีกครับมี floating market floating market ก็คือตลาดน้ำนะครับที่ค้าขายกันโดยการพายเรือนะครับนะแล้วขายสินค้า แล้วก็เป็น ancient cities นะครับ ancient แปลว่าโบราณนะครับ city แปลเมืองเมืองโบราณต่างๆนะครับ เช่นเมืองหลวงเก่าคือกรุงศรีอยุธยาเป็นต้นนะครับ and that ซึ่ง we love ซึ่งพวกเรารัก แล้วก็ท่อนฮุกนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องเนื้อความใจความนิดหน่อย ก็คือ oh my country beloved country is Thailand นะครับ the land of smile ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนะ เหมือนกับบรรทัดแรก แต่ตรงนี้แตกต่างลงไปก็คือ here is Thailand here is Thailand ที่นี่คือประเทศไทยนะครับ ที่นี่ประเทศไทย here แปลว่าที่นี่นะครับ is แปลว่าคือ here is my country นะครับ ที่นี่คือประเทศของฉัน My beloved country is Thailand ประเทศอันเป็นที่รักของฉันคือประเทศไทย นี่คือใจความของเนื้อเพลงนะครับ ที่คุณครูอภินันท์นำมาแปลให้นะลูกนะ ก็มีคำศัพท์หลายหลายคำศัพท์นะครับ ที่เป็นคำศัพท์ใหม่ โดยเฉพาะคำว่าชักเขยอเนี่ยนะครับ บอกตรงๆคุณครูก็เพิ่งทราบนะครับนะ <laughs> ว่าเขาเรียกอย่างนี้ เพราะเป็นคำเฉพาะนะครับนะ เล่นซ่อนหาอะไรอย่างนี้นะครับ เล่นซ่อนหายังไม่เป็นไรนะครับ ยังใช้ศัพท์เดิมนะครับ ก็คือ hide แปลว่าซ่อน seek แปลว่าหานะครับ Tug of War นะครับ แปลว่าชักกะเย่อนะลูกนะ จำไว้เลยนะครับ Floating Market ตลาดน้ำนะครับ Grand Palace พระราชวัง Ancient Cities นะครับ เมืองโบราณ นะครับ นี่คือคำศัพท์ที่เราต้องจำเอาไว้บ้างนะครับนะ จะได้ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ Peaceful places นะครับ เป็นสถานที่ที่สงบ Graceful culture เป็นวัฒนธรรมที่งดงามนะครับ โอเค วันนี้เนื้อเพลงก็มีแค่นี้นะครับ มาดูรูปนะครับ นี่คือวัฒนธรรมประเพณีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ floating market เนี่ยนะครับ ค้าขายกันทางเรือ นะครับ play a kite นะครับ เล่นว่าวนะครับ และนี่ก็ boxing โอเคครับ จบหน้าที่ 63 ตอนนี้นะครับก็ขอขอบใจนักเรียนทุกๆคนนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของครูอภินันท์แล้วก็บางคนก็เขียนคอมเมนต์มาว่าคุณครูสอนดีก็ขอขอบใจนะลูกนะที่ยอกันก็จะได้เป็นกำลังใจ แต่ถ้าคุณครู สอนผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ลูกก็สามารถที่จะเขียนได้นะครับ ทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดีไม่เป็นไรนะครับ เขียนบอกคุณครูมาได้ บางทีคุณครูก็พลาดพูดผิดไปบ้างนะครับนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็พยายามนะครับเช็คเนื้อหานะครับ ก่อนที่จะนำมาบันทึกเทปนะครับ เอามาลงบันทึกให้กับนักเรียนได้เรียนกันนะครับ ก็พยายามนะครับ ต่อไปนี้พยายามใส่มุกตลกลงไปบ้าง เพราะว่าคลิปที่นักเรียนบอกว่าสอนดีนี่ส่วนมากจะมีมุกตลกแทรกเข้าไปด้วยนะครับ นักเรียนจะได้ไม่เครียด โอเคนะครับ ก็ต้องขอขอบใจอีกครั้งหนึ่งนักเรียนนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan channel นะครับ ตอนนี้ก็วันหนึ่งตั้ง 20-30 คนถือว่าใช้ได้เลยนะลูกนะ ขอขอบใจจริงๆนะครับ จากใจของคุณครู โอเคครับ จบหน้าที่ 63 แต่เพียงเท่านี้ครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.